นะครับ ติดตามมานานแล้วครับ ส่วนนี้ 4 ปีเนาะ
ค่ะประมาณ
4 ปี
4 ปีค่ะ
ประมาณ 4 ปี ปีที่ 1 ก็ได้ผลดีมาก ปีที่ 2 ก็มีการ ปรับเปลี่ยน การ วิธีการนิดนึง แล้วก็กลับมาเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ โดยการใช้ RD 251 นะครับ เดี๋ยวขอขวด RD 251 ด้วยครับ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ RD 251 เป็น สารที่มาจากแหล่งธรรมชาตินะครับ ส่งเสริม ใช้เป็นปัจจัยการผลิตเกษตรอินทรีย์ และก็เกษตรปลอดภัย GAP ได้นะครับ ก็เพียงแต่ฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่น ด้วยมือหรือว่าเครื่องก็ได้นะครับ ทีนี้ ในการทำเกษตรยุคปัจจุบันหรือว่ายุคใหม่นะครับ ใช้ โดรนพ่นนะครับ จะได้ทั่วถึงนะครับ
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยตัว RD2551 เนี่ยค่ะ จากต่อจากพ่อต่อจากพี่ชายอีกทีนึงก็คือมาใช้มาตลอดอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีการ ใช้เป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ฉีดพ่นประจำแต่ว่าโดรนเนี่ยจะมาประมาณเดือนละครั้งนะครับ
ค่ะ
หลังจากฉีดพ่นเนี่ยโดรนก็จะฟุ้งละออง ลงไปสัมผัสใบและใต้ใบแล้วก็ที่โคน บริเวณดินนะครับทำให้ปรับสภาพดินไป ฟื้นฟูด้วย เพราะว่าทุเรียนอ่อนไหวนะครับ
ค่ะ
ถ้าฝนตกหนักๆหรือ เขาเรียกว่าติดต่อกันจะเกิดโรครากเน่าโคนเน่า
ใช่ค่ะ ตำบลนาสักนะคะ อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ก็คือเข้ามาตรงสำนักสงฆ์ห้วยรากไม้ เข้ามาก็ประมาณจากถนนปากถนนเมนหลักนะคะ เข้ามาในซอยเนี่ยประมาณ 700 เมตร ก็จะเจอร้านป้านูเป็นร้านค้านะคะ หลังคาสีฟ้าก็คือซ้ายมือ อันนี้ก็คือเป็นสวนของลุงสมบูรณ์เลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็โทรถามคุณแมวได้ไหม
โทรถามได้ค่ะ
เบอร์อะไรฮะ
ก็เป็นเบอร์นะคะ 0828022299 นะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับข้อมูลทางวิชาการนะครับ ก็ผม Dr. Gon Sukkasem เบอร์ตรงนะครับ 0863280914
ครับนี่เป็นการตรวจสอบสภาพดินนะครับณสวนของคุณแมวนะครับ เป็นคลิปต่อกับสักครู่นี้นะฮะว่าเราหลังจากที่ได้คุณแมวได้พาตรวจสอบสภาพสวนแล้วพาชมแล้วมีการบินโดรนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่า ดินนะครับที่ใช้ปลูกทุเรียนอยู่ที่สวนคุณแมวเนี่ยหรือคุณลุงสมบูรณ์เนี่ย ดินเป็นยังไงบ้างอันนี้มิเตอร์นี้เราได้ทำการตรวจสอบคือเราปักไปในดินสักครู่หนึ่งละประมาณเกือบนาทีละ มิเตอร์ตัวนี้เราจะใช้เช็คในเรื่องของค่าความสมบูรณ์ของดินนะครับค่า NPK เลื่อนตำแหน่งมาทางเช็ค NPK นะครับ โดยประมาณแล้วมิเตอร์ตัวนี้จะอ่านค่า จะเริ่มเสถียรตั้งแต่ประมาณ1นาทีนะครับไม่เกิน3นาทีจะเริ่มอ่านค่าได้โอเคตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ1นาทีเศษๆก็มาดูว่าตอนนี้เข็มชี้ฟ้องอยู่ที่ ค่า ความสมบูรณ์ ยังอยู่ในเกณฑ์สมบูรณ์อยู่นะครับยังอยู่ในสีเขียวอยู่นะครับ แต่ก็ต้องมีการ บำรุงดินอีกสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคละในเรื่องของค่าดินนะฮะ ก็ถ้าเคยใช้ ปกติใช้ RD ยังไงก็ใช้ได้ตลอดนะ RD เพราะสามารถที่จะควบคุมนะครับปริมาณของค่าความเป็นกลางของปุ๋ยได้นะครับของ NPK นะครับ RD เราไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่อะมิโนนะครับเป็นสารเสริมนะครับปรับสภาพดินนะครับแล้วก็ช่วยปรับสภาพให้ต้นไม้เนี่ยมีความแข็งแรงด้วยตนเองเมื่อสารอาหารในดินเพียงพอแล้วต้นไม้แข็งแรงแล้วเนี่ยระบบธรรมชาติของเขาจะทำงานเองคือเขาจะชอนไชรากของเขาไปหาสารอาหารเองนะครับแล้วก็มีการป้องกันตัวเองได้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของความสมบูรณ์ของดินต่อมานะครับเราก็จะมาเช็ค ค่า pH หรือความเป็นกรดด่างในดินนะครับเราจะมาดูกันครับว่าค่า pH ความเป็นกรดด่างของดินตรงนี้เป็นยังไงบ้าง เผอิญว่าดินที่นี่ครับ คุณแม่บอกว่าเพิ่งมีฝนตกไปก็เลยมีความ ชุ่มชื้นประมาณหนึ่งสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอสักครู่นะครับค่า pH ของดินนะครับ ให้มิเตอร์ได้อ่านประมาณ1นาทีขึ้นไปไม่เกิน3นาที นะครับ ก็ เดี๋ยวช่วงเวลานี้ ขณะที่เรารอค่ามิเตอร์ pH นี่ตัวนี้เดี๋ยวเราตามไปดูการตรวจสอบความสมบูรณ์ของใบกันนะครับตามมาดูทางนี้ครับ การตรวจสอบความสมบูรณ์ของใบนะครับท่านดร.แนะนำว่านะครับเราจะเริ่มนับตั้งแต่ใบอ่อนนะครับ แล้วก็ใบรองลงมาเป็นเพสลาด ใกล้ใบจริงต่อมาใบขั้นที่3นี่เป็นใบจริงนะครับแล้วเครื่องมือการตรวจสอบของเราคือตัวนี้นะครับ ตรวจสอบนะครับใบนี้นะครับ สีจะอยู่ประมาณ ระดับ 4ค่อนข้างไปทาง5หน่อย นั่นก็หมายถึงไนโตรเจนมากพอแล้วครับมากพอแล้ว ไนโตรเจนของใบนี้มากพอแล้ว ก็คือมีความเข้มข้นนะครับแต่ ตรงนี้ต้องควบคุมเรื่องการให้สารอาหารที่เป็นตัวอื่นเลยพยายามใช้ RD255D RD2551 อย่างเดียวนะครับแล้วจะเห็นประสิทธิภาพว่าเขาสามารถจะควบคุมความเป็นธรรมชาติของดิน และน้ำที่เราใช้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เพราะว่าปกติช่วงนี้หลังๆมาก็ใช้ RD ดูแลอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็จะปรับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือความกว้างของใบนะครับ ประมาณ7เซน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ถ้าเราทำการเอา RD ลดลาด ที่พื้นด้วยที่ดินด้วยนะครับ จะทำปรับสภาพดินได้ดีมากนะครับ
17 เซน อืม
RD เป็นตัวที่ปรับสภาพความสมดุลนะครับ ไม่ให้เป็นกรดเป็นด่างไม่ให้มันมีอะไรมากไปหรือน้อยไปทำให้มันเป็นความสมบูรณ์แบบปกติ เมื่อดินสมบูรณ์ปกติแล้ว
อืมค่ะ
RD เนี่ยเวลาฉีดที่ต้นที่ใบที่ดอกเนี่ยก็จะไปเสริมตรงนั้นไปเพิ่ม ภูมิต้านทานของต้นไปเพิ่มการออกดอกออกใบออกผลนะครับในช่วงเวลาการใช้ก็อย่างที่คุณแมวรู้แล้วศึกษาแล้วว่าช่วงเราเน้นใบแล้วก็ฉีดใบช่
ค่ะ
วงมันมีเริ่มมีดอกเราก็ฉีดดอกใช่ไหมครับอันนั้นเป็นขั้นตอนนั้นแต่ก็คือโดยรวมก็คือ RD เนี่ยสามารถที่จะดูแลได้เป็นองค์รวมเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับ ค่า pH นะครับ พักหน้าจอครับ ค่า pH ตอนนี้ นิ่งอยู่ที่ 5.5 ค่า pH นี่ค่อนข้าง ที่จะออกไปทางเป็นเกือบจะเป็นกรดละ แต่ถามว่า ท่านดร.เคยแนะนำว่าค่าประมาณนี้เนี่ย ท่านบอกว่า เป็นอย่างค่าที่ยอมรับได้แต่ต้องมีการปรับปรุง คือค่า pH ที่เป็นปกติเลยเนี่ยจะอยู่ที่ 6-7 นี่คือปกติอันนี้อยู่ที่ 5.5 นะครับ ก็คือ เอา RD ครับราดรดที่พื้น ผสมน้ำตามสูตรที่ใช้นะครับ และจะช่วยปรับสภาพความเป็นกรดด่าง ค่า pH คือค่าความเป็นกรดด่างนั่นเองนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูในเรื่องของ อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิในดินที่เราเช็คไปเจอตอนนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ30องศานะครับถ้าเป็นฟาเรนไฮต์ก็อยู่ที่86องศาฟาเรนไฮต์นะครับ สภาพดิน มิเตอร์ฟ้องมาว่า normal คือค่ากลางปกติไม่แฉะ ไม่แห้งนะครับค่าดิน ก็ความชื้นก็โอเค แสงก็อยู่ในระดับต่ำเพราะว่าวันนี้เมฆมีเมฆเยอะหน่อยก็มีแสงบ้างไม่มีบ้างพอมีแสงมาเดี๋ยวเขาก็จะฟ้องว่าแสงขึ้นประมาณเรื่องอันนั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติเราควบคุมไม่ได้แต่คือเราวัดเพื่อตรวจสอบเฉยๆ สิ่งที่ RD จะมาทำให้มันมีคุณภาพดีได้คือเรื่องของการปรับสภาพดินและก็ปรับสภาพต้นไม้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบ เป็นองค์รวมประกอบนะครับ ก็คือ ค่าของ pH นะครับก็อย่างที่เช็คเจอก็อยู่ประมาณ 5.5 ก็มี ต้องดูแลเพิ่มขึ้นในเรื่องค่า pH ไม่ใช่ปัญหาครับเป็นมากกว่านี้ก็ปรับได้นะครับโอเคนี่ก็คือการตรวจสอบค่าของดินและต้นไม้ของเราในคลิปนี้นะครับก็ขอเบรกจบไปแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
นี่รถพี่ชาย
แล้วคันป้ายแดงไปไหนแล้วล่ะ
ท่านพี่ชายเอาไปค่ะพอดีเขาเอาเครื่องตัดหญ้าไปให้คนตัดหญ้าที่สวนเขา
อืม
ค่ะ
อืม
ก็เลยเอารถเขามา ที่แรกเขาจอดอยู่ข้างในก็เลยว่าเออขวางทางก็เลยเอามาเก็บไว้ข้างใน
สรุปออกรถป้ายแดงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ <chuckles> รถป้ายแดงอะออก <laughs> ออกตอนที่ขายทุเรียนนี่แหละ
โอ้สุดยอด <chuckles>
<chuckles>
ขายทุเรียนเงินล้านไง ว่าพี่แมว ขายทุเรียนเงินล้านก็ออกรถป้ายแดง
<chuckles> เออต้องออกรถป้ายแดงนั่นรถนี่กว่าจะออกได้นี่ไม่ใช่มีรถนะแถวชุมพรน่ะไม่มีนะ
ค่ะ
ต้องไปจองนู่นกรุงเทพนู่นกว่าจะได้รถน่ะ
อื
อืมรถไม่มี
ม เขาออกกันเยอะหรือว่าเขาไม่สต็อกนะ
คือสองอย่างเลยทั้งออกกันเยอะด้วยแล้วก็ไม่สต็อกด้วยตั้งแต่
อ๋อ ชุมพรนี่มีแต่เศรษฐีนะ
ถามเขาดูว่า
<laughs>
<chuckles> เขาต้องเขาชอบโตโยต้ากันเนาะ
อืมมันเป็นรถตลาดไงคะ
เออเขาชอบโตโยต้า
เออ
สังเกตดูว่า
ทุกสวนบอก
ในชุมพรเนี่ยขับไปทางไหนก็มีโตโยต้า
อืม
ค่ะ
เขาใส่โตโยต้าแสดงว่าเครื่องมันดี
มันแรงการออกตัวมันแรงอะเนาะ แล้วพื้นที่มันก็ไม่ได้จะเรียบเท่าไรเนาะ
อืม
อ่ามันเป็น slope เขาเป็นอะไรอย่างงี้นะอืม
มันก็เป็นเออๆๆมันต้องใช้เครื่องแรงๆหน่อย
<chuckles> ออกรถป้ายแดงแต่ขายทุเรียนจะคันละนี่
อ๋อ
<laughs>
<chuckles> คันเดียวกันนั่นแหละ
เออ
สรุปว่าทั้งปีก็ต้นปี20
ต้นปี25
25
ตัน
แล้วก็
ปลายปี20 ตัน
ปลายปี 20ตัน
อา
นี่ขนาดประสบปัญหา
อ้อ
มีโรคใช่ไหม
ใช่ๆเพราะฝนตกหนัก
อ่า ฝนตกหนัก
ฝนแบบเยอะมาก
อืม
ฝนเยอะมาก
ผลผลิตก็ยัง
ทั้งฝนทั้งลม
ค่ะ ทั้งฝนทั้งลม
ผลผลิต อืม แต่ก็ใช้ RD ตลอด
ใช้อดีตลอดใช้อดีตลอด
อืม สวนอื่นเขา เป็นโรคอะ ผลผลิตเขาสู้เราได้ไหม
จริงๆอะ อยากจะบอกว่า ในซอยเนี้ยที่เนี่ยเยอะสุด <chuckles>
โอ้โห
ข้างๆนี้เทียบข้างๆนี้บ่ได้เลยเทียบบ่ได้
จริงๆไม่ คือร่วงหมดเลย
อ
อ๋อ
คือไม่ทันได้เป็นโรคคือมันร่วงก่อนตอนที่เป็นหางแย้อะ
ืม อ๋อ
อ๋อ
เออ แต่ข้างในเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาได้เยอะแต่จริงๆเราก็ไม่รู้นะแต่เราสังเกตตรงที่ว่าเวลาเขามาตัดทุเรียนน่ะรถที่เขาขนทุเรียนออกไปอะ
ค่ะ
คือนับได้ว่าเต็มรถไหมหรือว่ากี่คันอะไรอย่างเนี้ย
อืม
ก็คือเขาก็บอกกันว่าเออที่เนี่ยทุเรียนเยอะ
คั่ว
ทุเรียนเยอะได้ขายเยอะ
เราคั่วเหนียวไง
เออขั้วมันเหนียวเนาะ
ใช่ไหมเออ
ใช่เพราะว่าเขาประสบปัญหาหนึ่งตอนที่เขาเป็นหางแย้เขาก็ร่วงแล้ว
ค่ะ
เออ
ใช่ไหมร่วงแล้วก็ มาเจอพอเป็นลูกปุ๊บ90วัน ท็อปลงอีก
อื ม
โรคลงอีก ก็แทบจะไม่ค่อยเท่าไรนะเหลือเท่าไรหรอก อืม
ภูมิใจสุดละสวนเราเนาะ
ภูมิใจ
ภูมิใจสุดแล้ว <chuckles>
อยากจะบ อกต่อขึ้น
อยากจะบอกแต่รอคนมาถามเนี่ยแหละ <laughs> รอมาถามเนี่ยแหละเมื่อไหร่จะมาถาม
มีไผจะมาถามจะมาส่งสวนบ่มีไผจะมาบ่บ่มีไผมา
เออ เออไม่มีใครมาถามเนี่ยเพราะว่าเขาก็เห็นเราหน้าใหม่เนาะ
อืม
เขาก็เอ๊ะจะถามเหรอเขาก็ยังดูๆเราอยู่ว่าเอ๊ะเราจะไปรอดไหมเพราะว่าเราเพิ่งมาทำทุเรียนต่อจากพ่อใช่เปล่าล่ะ
ค่ะ
อืม
นี่ไงบอกได้เต็มปากเลยว่า
บอกเออ
มา
มา
เรียนรู้กับแมว
ใช่มาเรียนรู้ได้เลย
<laughs>
มาถึงก็ไม่ต้องอะไรมากส่งRD ให้เลย <laughs>
ปลูกก็บ่ต้องปลูกเพราะว่าพ่อปลูกไว้ให้แล้ว
ใช่พ่อปลูกไว้ให้แล้วเราแค่สานต่อเท่านั้นเอง ค่ะแค่สานต่อไป อืม
ก็ อย่างโดรนเงี้ยเราก็จะมาฉีดพ่นเดือนละครั้งเนาะ
ค่ะค่ะ
ในส่วนผสมที่แบบเข้มข้นตามอัตราที่แจ้งไว้นะคะแล้วก็แต่พี่แมวไปดูแลเองก็ทุกๆ7
อืม
ถึง 10 วันใช่ไหมคะ
ใช่ๆ
เดี๋ยวโดรนจะลงพอดี7 ถึง 10 วันก็ฉีดบำรุงเขาไป
ค่ะ บำรุง
34 ไร่นี่ก็เหนื่อยเนาะ เหนื่อยแต่ก็คุ้มนะภูมิใจนะคะ
ก็เหนื่อยแต่ก็ภูมิใจนะเวลาเราเห็นทุเรียนเราเป็นลูกเนาะ เราได้ขายอะไรอย่างเงี้ย ทุเรียนเราสวยใครก็บอกทุเรียนเราสวยเออแล้วก็ภูมิใจเนาะ <chuckles>
ผู้หญิงตัวเล็กๆทำได้ใช่ไหม
เอ๊ะแป๊บแป๊บเดียวประมาณกี่นาทีนะ25ได้ไหม
ขึ้นไปไม่เกิน10 นาที
ไม่เกิน10นาทีเนาะ
ใช่34 ไร่เราก็ขึ้นประมาณ3 ถึง 4 รอบ
3-4รอบปกติต้องใช้เวลา2วันใช่ไหมที่เคยบอกเนาะใช่ไหม2วันที่ว่าต้องฉีด
ถ้าเราไปฉีดเอง
เออถ้าเราเป็นฉีดเองอะ
ใช่
ใช่ไหม
อันนี้อ่ะเต็มที่40 นาที จบเกษตรยุคใหม่
34รอบ
34 ไร่
เอ๊ย34ไร่
34 ไร่
3-4รอบ
3 ถึง 4 รอบ
อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับเราปล่อยน้ำด้วยค่ะถ้าเราปล่อยน้ำเยอะ มันก็จะบินช้าหน่อย มันจะค่อยๆไป
อ๋อ
ผสมยังคะ
ผสมแล้วจ้า
เอาไปผสมตรงนู้นเมื่อกี้ใช่ไหม
นี่เราผสมแบบสูตรสำเร็จ
อ๋อ
ไม่มี ไม่แบบเราใช้ไม่ถึง100ไงคะแล้วถังนั้นก็คือ100กว่าใช่ไหม สองบัวพอเหรอคะพอไหม เอาอีกไหม
ไม่พอมันยัง หมด
โบกมือบายบาย
พอเหรอ
เอาอีกเอาอีก
บายบายคือไม่พอ <laughs> โบกมือบายบายแปลว่าไม่พอ
ไม่พอ
<chuckles> ไม่ใช่ไม่ต้องนะ <chuckles> ไม่พอ <chuckles>
นึกว่าไม่เอา
เอา22เท่าเดิมนะคะ
ใช่ใส่ประมาณ22หนู
ก็ ด้วยพื้นที่มันเยอะอะเนาะเราก็ต้องใช้นวัตกรรมเข้ามาในการดูแลพืชผลของเรา
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราจะพึ่งแรงคนคนก็หายาก
คนหายากนี่ก็
ใช่ไหม
เด็กก็ชุดเก่าออกไปหมดแล้วนะ
น่ะ
นี่ชุดใหม่มาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วต้องฝึกคนอีกอะไรอย่างเงี้ยมันต้อง
เหนื่อยเหนื่อยกับการฝึกคนมากเหนื่อยมากเลยอะ
ค่ะมันต้องใช้เวลานะ
ค่ะ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน
ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี